สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปฟังนิทานสนุกๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ก็คือนิทานของครูมุกนะคะ นิทานของครูมุกชื่อเรื่องว่า สัญญาของสามเขานะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ สามเขาตัวเล็ก เป็นเด็กในบ้าน เป็นลูกเป็นหลาน ที่ใครใครรัก ชอบออดชอบอ้อน เว้าวอนยิ่งนัก ทุกคนร้องทัก ต้องฝึกให้สู้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสามเขาเขาคือคนไหน สามเขาก็คือเด็กตัวเล็กที่สุดในบ้านเลยค่ะเด็กๆ คนที่เขาใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงินนั่นเอง ตัวของสามเขาจะออกสีม่วงๆนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลย ตื่นเช้าอาบน้ำ แม่ทำให้ดู ให้ลูกเรียนรู้ ได้จดได้จำ สามเขาสัญญา คราวหน้าจะทำ จากเช้าไปค่ำ ก็ลืมสัญญา สามเขาลืมสัญญาอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ดูสิคะว่าคุณแม่เนี่ยเขาทำอะไรให้สามเขาคะ คุณแม่เขาอาบน้ำให้สามเขานะคะ แล้วสามเขาเนี่ยเขาก็สัญญาว่าคราวหน้าเนี่ยเขาจะทำเอง เด็กๆคิดว่าสามเขาเขาจะทำเองได้ไหมคะ แล้วเด็กๆของครูมุกเนี่ยอาบน้ำได้เองหรือยังนะ พ่อเคยบอกให้ การใส่เสื้อผ้า ดูหลังดูหน้า ลูกต้องจดจำ สามเขาสัญญา คราวหน้าจะทำ จากเช้าไปค่ำ ก็ลืมสัญญา เด็กๆดูสิคะ คุณพ่อของสามเขาเนี่ยตัวสีอะไรคะ ตัวสีฟ้าฟ้าใช่ไหมคะ ใส่เสื้อสีฟ้า แล้วสามเขาเนี่ยเขาคือคนไหนคะ เขาคือเด็กที่ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆคิดว่าสามเขาเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรคะ เหมือนตัวไดโนเสาร์เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สามเสาเขาเป็นไดโนเสาร์นะคะ เด็กๆคุณพ่อเขาทำอะไรให้คะ คุณพ่อใส่เสื้อผ้าให้สามเขาอีกแล้ว เอ๊ะเด็กๆของครูมุกเนี่ยแต่งตัวได้เองหรือยังนะ ยายช่วยจับช้อน พาป้อนข้าวปลา จับแบบนี้หนา สอนหลานให้จำ สามเขาสัญญา คราวหน้าจะทำ จากเช้าไปค่ำ ก็ลืมสัญญา เด็กๆดูสิคะ คุณยายเขาทำอะไรให้สามเขาคะ คุณยายเขาป้อนข้าวให้สามเขา ทั้งๆที่สามเขาเนี่ยก็โตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ทานข้าวเองได้แล้ว แต่ว่าสามเขาก็ยังไม่ยอมทานข้าวเอง ยังต้องให้คุณยายป้อนอยู่ เด็กๆของครูมุกทานข้าวเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คอยป้อนคะ ก่อนไปโรงเรียน หัดเขียนนั้นหนา คุณตาพูดจา สอนผูกเชือกยาว จับมัดจับผูก ให้ถูกรองเท้า คุณตาพูดกล่าว กำชับให้จำ สามเขาสัญญา คราวหน้าจะทำ จากเช้าไปค่ำ ก็ลืมสัญญา เด็กๆดูสิคะ ในภาพเนี่ย คุณตาเขาทำอะไรให้สามเขาอีกแล้วคะ คุณตาเขาผูกเชือกรองเท้าให้สามเขานั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าสามเขาเนี่ยเขาทำเองได้ไหมคะ เขายังผูกเชือกรองเท้าเองไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณตาเนี่ยยังต้องคอยผูกให้อยู่เลย แล้วถ้าทำไม่ได้เนี่ยเราต้องทำยังไงคะเด็กๆ เราก็ต้องฝึกทำนะคะ ถ้าไม่ฝึกทำเราก็จะทำไม่ได้ แต่ถ้าเด็กๆฝึกทำเนี่ย เด็กๆก็จะทำได้แน่นอนเลยนะคะ ครูมุกเชื่อแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปนะคะ เลิกเรียนตอนเย็น ไปเล่นเฮฮา เตะบอลเลิงล่า สนุกที่สุด เพื่อนห่วงสามเขา ระวังสะดุด เชือกรองเท้าหลุด เตือนให้ผูกดึง เด็กๆดูสิคะ เพื่อนของสามเขาเนี่ยมีกี่ตัวคะ มี3ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือสีฟ้านะคะ ตัวนี้เองใส่เสื้อสีแดง ตัวต่อไปสีชมพูใส่เสื้อสีเขียว และตัวต่อไปสีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตที่สามเขาสิคะ สามเขาเขาเป็นยังไงคะ เชือกรองเท้าเขาหลุดนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็เตือนว่าสามเขาเนี่ยต้องผูกเชือกรองเท้านะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะสะดุดได้ เห็นไหมคะว่าอันตรายเนี่ยเกิดได้ทุกที่เลย แค่เราไม่ผูกเชือกรองเท้าเนี่ย แล้วถ้าเราเดินหรือว่าเราวิ่งเนี่ย เด็กๆสามารถสะดุดเชือกรองเท้าแล้วก็ล้มลงได้ อาจจะทำให้หัวแตกหรือว่าหัวเข่าแตกได้เลยนะคะ ไม่มีใครมา จะหาคนพึ่ง สามเขานิ่งอึ้ง ไม่ผูกไม่ทำเด็กๆดูสิคะ สามเขาเขาก็ยังไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าเขาจะหาให้คนอื่นมาผูกเชือกรองเท้าให้เขา แต่ว่าทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆ รองเท้าก็เป็นรองเท้าของเรา เด็กๆก็ต้องฝึกผูกเชือกรองเท้าด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมาผูกให้ค่ะ ถอดใจดังเฮือก เหยียบเชือกคะมัม ล้มลงหน้าคว่ำ ชนเพื่อนล้มตึง เห็นไหมคะ ครูมุกบอกแล้วว่าเป็นยังไงคะ อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงสามเขาเนี่ยเขาถึงชนเพื่อนล้มแบบนี้ล่ะคะเด็กๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้สะดุดแล้วก็ชนเพื่อนด้วย เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่สามเขาที่เจ็บตัวนะคะ เพื่อนๆของเขาทั้งหมดก็เจ็บตัวค่ะ เพราะว่าสามเขาเนี่ยชนเพื่อนนั่นเองค่ะเด็กๆ เพื่อนเพื่อนหัวปูด หน้าบูดหน้าบึ้ง เตือนเสียง ถังขึงช่วยผูกเชือกที ตอนนี้เพื่อนๆของสามเขาเนี่ยโกรธแล้วนะคะเพราะว่าสามเขาเนี่ยไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เพื่อนของสามเขาเนี่ยหัวปูดแล้วนะคะเพราะว่าล้มเมื่อกี้นั่นเองที่สามเขาไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าก็เลยวิ่งมาชนเพื่อนนะคะ จึงลองทำดู หน้ายู่หน้ายี่ ไม่ได้สักที เก็บเชือกซ่อนไว้ สามเขาเขาก็ลองผูกเชือกรองเท้าด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าเขาก็ยังผูกไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเขาก็ใช้วิธีที่ผิดนะคะสามเขาไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าแต่ว่าแอบเก็บเชือกรองเท้าเนี่ยซ่อนไว้ข้างในรองเท้านั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะเด็กๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อไปนะคะ ออกวิ่งก้าวยาวรองเท้าลอยไป ดังโป๊กหล่นใส่ จนหัวเพื่อนปูดนี่ไงคะเด็กๆเห็นหรือยังคะว่าโทษของการที่เราไม่ผูกเชือกรองเท้าเนี่ยแล้วแอบเก็บเชือกเนี่ยซ่อนไว้ในรองเท้าเป็นยังไงคะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยหลวมไม่แน่นนะคะแล้วดูสิคะเด็กๆรองเท้าของสามเขาเนี่ยลอยขึ้นไปโดนหัวเพื่อนอีกแล้วเพราะว่าวิ่งเล่นไงคะแล้วรองเท้าเนี่ยไม่แน่นพอเพราะว่าเขาไม่ได้ผูกใช่ไหมคะก็เลยทำให้รองเท้าเนี่ยลอยไปโดนหัวเพื่อนอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็จะโกรธสามเขาแน่ๆเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนหัวโน โตเท่ามะกรูด พร้อมใจกันพูด ผูกเชือกเถอะนะเด็กๆดูสิคะเห็นในภาพไหมคะเพื่อนๆของสามเขาเนี่ยหัวปูดกันทั้งสามคนแล้วเพราะว่าแค่สามเขาเนี่ยไม่ยอมผูกเชือกรองเท้านั่นเองเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ สามเขาส่ายหน้า ทำท่าเงอะงะ อ้อนเพื่อนจ๋าจ๊ะ ช่วยผูกให้หน่อยเด็กๆดูสิคะขนาดเพื่อนๆของสามเขาเนี่ยโกรธสามเขาที่เขาไม่ยอมผูกเชือกรองเท้าเนี่ยสามเขาเขายังไม่ยอมทำเองเลยจะทำเขาจะอ้อนเพื่อนให้เพื่อนมาผูกเชือกรองเท้าให้แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ส่ายหน้านะคะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำใจนะคะเด็กๆแต่ว่าเพื่อนๆของสามเขาเนี่ยเขาอยากให้สามเขาลองฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ เพื่อนเพื่อนส่ายหน้า อย่าช้าไม่คอย เป็นอย่างนี้บ่อย ทำเองให้ได้ รีบผูกเร็วหนา แล้วมาเล่นใหม่ ค่อยๆทำไป ถ้าเหนื่อยก็หยุด เห็นไหมคะ เพื่อนๆเนี่ยไม่ยอมช่วยสามเขานะคะ เพราะว่าเขาอยากให้สามเขาเนี่ยผูกเชือกรองเท้าได้ด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อไป สามเขานั่งเศร้า รองเท้าเชือกหลุด รอตาเหงื่อผุด เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลุก เด็กๆดูสิคะขนาดเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยสามเขายังจะรอคุณตามาผูกให้เลย แบบนี้ถูกต้องไหมคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆอ่ะ เด็กๆจะเลือกผูกเองหรือว่ารอคุณตาคะ แต่ถ้าเป็นครูมุก ครูมุกจะเลือกลองฝึก ผูกเชือกรองเท้าเองค่ะ สามเขาอยากเล่น ยิ่งเห็นเพื่อนสุข สามเขายิ่งทุกข์ เหงาหงอยโศกเศร้า ลองผูกไหมหนอ หรือรอใครเขา รอตาช่วยเรา เลือกแบบใดดี เด็กๆดูสิคะ เพื่อนของสามเขาเนี่ยวิ่งเล่นเตะฟุตบอลกันอย่างมีความสุขเลย แล้วเด็กๆย้อนกลับมาดูสามเขาสิคะ เขาเป็นยังไงคะ เขานั่งเศร้านะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเชือกรองเท้าหลุดแล้วก็ผูกเองไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยก็ไม่สามารถไปวิ่งเล่นกับเพื่อนได้อีก เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ สามเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเขาจะผูกเชือกรองเท้าเอง หรือว่ารอใครมาช่วยเขาดี เดี๋ยวเราไปดูกันสิคะว่าสามเขาเขาจะเลือกแบบไหน สามเขานั่งลง มองตรงท่วนถี่ ยุ่งยากแบบนี้ ไม่อยากจะทำ นึกถึงสัญญา ตาสอนยังจำ นั่งนึกงึมงำ ผูกใหม่อีกหน สามเขาเขาเริ่มมีความพยายามที่จะผูกเชือกรองเท้าเองแล้วนะคะ เด็กๆ แต่ครูมุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าสามเขาเนี่ยเขาจะผูกได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สามเขาภาคเพียร ด้วยตัวของตน สามเขาอดทน ผูกจนสำเร็จ เห็นไหมคะเด็กๆคะสามเขาเนี่ยเขาสามารถผูกเชือกรองเท้าด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ เย้ครูมุกดีใจกับสามเขาด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าความพยายามเนี่ยมันดีขนาดไหน ถ้าเราพยายามเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องอะไรที่ยากเกินไปนะคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่เก่ง หรือว่ายังทำไม่ชำนาญเนี่ย เด็กๆก็ฝึกทำทุกวันทุกวันนะคะ แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยเด็กๆก็จะเก่งขึ้นมาเองนะคะ เพื่อนมาดีใจ ชัยโยอึงเอ็ด ไดโนปากเป็ด แอบถามวิธี รองเท้าที่ผูก เตะถูกทุกที วิ่งได้เต็มที่ ไม่มีหลุดหล่น เด็กๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆของสามเขาเนี่ยเขาก็มาดีใจกับสามเขาด้วยที่สามเขาเนี่ยผูกเชือกรองเท้าเองได้แล้ว แล้วก็จะได้กลับไปเล่นเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆได้อีก แล้วรองเท้าก็จะไม่หลุดเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะเด็กๆ สามเขาภูมิใจ ในตัวของตน เล่าซ้ำหลายหน ให้ทุกคนฟัง สามเขาสัญญา ทุกคราทุกครั้ง ทุกงานที่สั่ง ตั้งใจประจำ สามเขาสัญญา คราวหน้าจะทำ จากเช้าไปค่ำ ทำด้วยตนเอง เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเรามีความพยายามเนี่ย เราก็จะทำสิ่งนั้นสำเร็จใช่ไหมคะ แล้วดูสิคะว่าสามเขาเขาภูมิใจไหมคะ สามเขาเขาภูมิใจมาก ไม่ใช่แค่สามเขาที่ภูมิใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายก็ภูมิใจ แล้วคุณครูก็ภูมิใจในตัวเด็กๆด้วยนะคะ นิทานสามเขาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปครูมุกจะมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะ ครั้งนี้เราต้องจากกันไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ